ปล่อยแม่มดคนนั้นซะ ตอนที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ถึงตอนที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า
この番組はララさんから翻訳してくれてありがとうございました。
ก่อนที่ผมจะมาเป็นทหารรักษาวัง ผมเคยอยู่ในหน่วยลาดตระเวนมาก่อน ทีมลาดตระเวนรับผิดชอบในการจัดการกับงานที่ต้องเจอกับองค์กรใต้ดิน หรือที่คนส่วนใหญ่เรียกว่าไส้ศึก ตามปกติแล้ววิธีการเจรจากับพวกเขาได้นั้น เราจำเป็นจะต้องมีคนกลาง แต่ละฝ่ายต่างยื่นข้อเสนอมา ถ้าคุยกันรู้เรื่องก็เป็นอันตกลง เมื่อทั้งสองฝ่ายคือผู้ว่าจ้างและผู้ถูกจ้างกำหนดเงื่อนไขของตัวเองเอาไว้ คนกลางก็จะเลือกตัวเลือกที่ดีที่สุดให้กับทั้งสองฝ่าย ดังนั้นพวกไส้ศึกและทีมลาดตระเวนจึงมีความสัมพันธ์กันแบบน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ด้วยการร่วมมือกันระหว่างหน่วยลาดตระเวนและไส้ศึก จึงทำให้เราสามารถทำตามคำสั่งขององค์ราชาได้อย่างมีประสิทธิภาพ สวัสดีท่านทีโอ ข้าได้พาพวกเขามาตามคำสั่งของท่านแล้วขอรับ ได้โปรดตามข้ามาทางนี้ ได้ สองคนนี้คือซิลเวอร์ลิงและเอิร์ธพอตท่านคงรู้จักพวกเขาอยู่แล้ว ขอบคุณที่ตอนนั้นท่านคอยดูแลเรา ขอบคุณนะครับ ที่อุตส่าห์หางานมาให้พวกเราทำอีก ส่วนยายหนูนี่คือลิตเติ้ลฟิงเกอร์ ถึงจะดูเป็นเด็กผู้หญิงตัวกระเปียก แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยว่ายายนี่น่ะไวอย่างกับลมกดเลยล่ะ
หัวหน้าเลิกลูบหัวข้าสักที ข้าไม่ใช่เด็กสักหน่อย
แล้วก็นี่คือฮิลฟอร์เคสเขาเพิ่งมาเข้าร่วมกับหน่วยสเกลตันฟิงเกอร์ได้ไม่นาน ฟอร์เคสงั้นเหรอ หายากนะเนี่ยที่จะได้เจอกับคนที่มีนามสกุลในสาขางานแบบนี้ หมอนี่น่ะพนันจนหมดตัวเมียก็ทิ้งไปมีผัวใหม่ แทงเสียแทงเสียซะจนมีบ้านขายบ้าน สุดท้ายก็สิ้นเนื้อประดาตัวเลยต้องมาทำงานใต้ดินนี่แหละ วางใจได้เราเชื่อใจหมอนี่ได้ เมื่อก่อนเขาอาศัยอยู่เขตเหนือ แถมยังเคยเป็นคนเป่าแตรให้กับพวกเราเป็นครั้งเป็นคราวด้วย เลิกคุยเรื่องหยุมหยิมอย่างใครเป็นอะไรทำอะไรที่ไหนยังไงเถอะ มาคุยเรื่องธุรกิจกันดีกว่า เอาล่ะทุกท่านมาเข้าเรื่องกันเลย สถานการณ์ตอนนี้มันก็เห็นได้ชัดเลยว่าไอ้พวกชนชั้นสูงมันไม่ต้องการให้ผู้ลี้ภัยที่มาจากทางตะวันออกเพิ่มมากกว่าที่มีอยู่ตอนนี้อีกแล้ว อีกอย่างเสบียงที่เมืองหลวงสะสมไว้ มันก็ร่อยหรอลงไปทุกที ถ้าสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ จะต้องเกิดจลาจลขึ้นในเมืองแน่ๆ ถ้าถึงตอนนั้นต่อให้ใช้ทหารไล่ก็คงยากแล้ว ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องหาหนทางในการไล่ตะเพิดผู้ลี้ภัยพวกนั้นออกไปจากเมืองหลวง งั้นท่านต้องการให้พวกข้าทำยังไงงั้นหรอ ง่ายมากเราก็แค่ปล่อยข่าวไปว่าทางแดนตะวันตกนั้นมีที่ดินว่างเปล่าที่ไร้ผู้อยู่อาศัยจำนวนมาก และเจ้าของแดนตะวันตกนั้นยังเปิดรับผู้ลี้ภัยทุกคนที่ต้องการที่ดินทำกินอีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้นกองเรือและเหล่าทหารของแคว้นตะวันตกกำลังจะเดินทางมาเทียบท่าในอีกสามวันข้างหน้า งานของพวกเจ้าก็คือแพร่ข่าวลือนี้ออกไปให้ไอ้พวกโง่ผู้ลี้ภัยรู้ทำยังไงก็ได้ให้พวกมันหลงเชื่อว่าข่าวลือเป็นความจริง แต่ว่าถ้าพวกเขาพบว่าที่จุดนัดพบไม่มีเงาของทหารและกองเรือที่รับไปแดนตะวันตก ต่อให้ประกาศของเรามันจะน่าเชื่อถือขนาดไหน สุดท้ายที่เราทำไปมันก็ไร้ค่า ไม่หรอกมันจะต้องมีอยู่แล้วล่ะ ลอร์ดแดนตะวันตกนี่จะรับผู้ลี้ภัยพวกนี้ไปอยู่ในดินแดนของเขาจริงๆหรอ ไอ้เบือกเอ้ย พวกเราก็แค่ต้องเล่นละครตามน้ำไปก่อนไงเล่า ไหนๆจะหลอกพวกนั้นแล้วก็ต้องหลอกให้ได้ตลอดรอดฝั่งสิวะ เดี๋ยวพอเราพาพวกมันไปหย่อนไว้ที่แดนตะวันตกได้เมื่อไหร่ก็จบเรื่อง ถึงยังไงเจ้าพวกนั้นก็คงว่ายน้ำข้ามทะเลกลับมาไม่ได้หรอก อ๋อ แบบนี้นี่เอง เดี๋ยวพอถึงเวลานั้นก็ปล่อยพวกผู้ลี้ภัยเอาไว้ให้กับเจ้าเมืองแถวนั้นจัดการเองก็แล้วกัน ใช่ไหมขอรับท่านทีโอ ส่วนเรื่องค่าจ้างนั้นฉันจะให้เงินพวกนายเป็นสองเท่าจากปกติเลย ผู้ว่าจ้างคราวนี้ไม่ใช่พวกหน่วยลาดตระเวน เขาต้องการเห็นผู้ลี้ภัยพวกนี้หายไปจากสายตาของเขาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เขาบอกว่าจะจ่ายยังไงก็จ่ายไหว สุดยอด คนรวยนี่มันรวยจริงๆเลยพับผ่าสิ ถ้างั้นอย่ามัวเสียเวลาเลย เรามาเริ่มงานกันเลยดีกว่า นี่ Little Finger คราวนี้เธออยากจะไปกับพี่ไหม
ไม่เว้ย ฉันดูแลตัวเองได้
เออว่าแต่แกได้ยินข่าวไหมว่าราชาองค์ใหม่อยากฆ่าแม่มดให้หมดทุกคนเลย ผู้หญิงคนไหนมีลักษณะคล้ายแม่มดโดนพวกกาดจับหมดเลย พอจับไปราชามันก็สั่งฆ่าทิ้งหมดเลยว่ะ ดูเหมือนว่าเขายอมฆ่าผิดตัวดีกว่าปล่อยให้พวกแม่มดมันเดินลอยหน้าลอยตาในเมือง อย่างนี้นี่เองเราถึงได้เห็นศพผู้หญิงมากมายถูกทิ้งไว้แถวๆที่คุมขัง องค์ชายสี่ข้าอยากให้ท่านได้ขึ้นครองราชย์เร็วๆจังเลย ผู้หญิงพวกนั้นจะได้ไม่ต้องมาพบกับจุดจบแบบนี้ ที่นี่เนี่ยมันมีทั้งความโสมและความสิ้นหวังที่รอคอยให้ท่านมาปัดกวาดอยู่อีกมากมาย
เบลข้าวต้มเสร็จแล้วนะ ตักมากินซะสิ เออขอนอนต่ออีกหน่อยนะ รีบลุกมาเลย ขืนชักช้าพี่กินหมดไม่รู้ด้วยนะ ก็ได้ แล้วก็พี่ได้ข่าวมาว่าจะมีเรืออพยพผู้ลี้ภัยไปแดนตะวันตกล่ะ เราจะไปขึ้นเรือลำนั้นไปกันนะ แต่พี่คะ ใครๆก็พูดกันว่าไอ้เรือที่ว่านั้นน่ะ เขาจะเอาพวกเราไปเป็นชาวนาเลี้ยงควายเลี้ยงงูเห่านะคะ อีกอย่างเราสองคนยังเด็กอยู่เลย แรงจะทำนาก็คงไม่มี ถ้าเป็นอย่างนั้นขึ้นมาแล้วก็ พวกเราจะไม่ถูกเขาตะเพิดหรอคะ ถึงอย่างนั้นมันก็คงต้องมีอะไรที่พวกเราทำได้บ้างอะนะ ถ้าข่าวลือนั้นเป็นจริงอะก็นี่คงเป็นความหวังสุดท้ายของพวกเราที่จะได้ไปจากที่นี่นะ อ่ะ กินช้าๆหน่อยสิ เดี๋ยวก็อ้วกพุ่งหรอก อะไรเนี่ย มีอะไรหรอ พี่คะดูนี่สิ มีจุดดำๆขึ้นที่ฝ่ามือของหนูด้วยล่ะ
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับเจ้านี่ก็ไม่รู้นะสิ เกิดอะไรขึ้น อย่าเข้าไปใกล้หมอนั่นมันเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้ พระเจ้านี่มันโรคร้ายแรงอะไรกัน ทำไมทั้งร่างกายเขาถึงได้มีแต่จุดดำๆพวกนี้เต็มไปหมด เออช่วยข้าด้วย ข้ายังไม่อยากตาย นี่มันจะต้องเป็นฝีมือของพวกนางแม่มดแน่ๆ พวกมันเป็นกบฏ พวกมันคือตัวการ พวกมันใช้พลังของปีศาจ พวกมันทำให้พวกเราติดโรค พวกมันดูหมิ่นศาสนา ไอ้พวกนอกรีตศาสนจักรจะไม่ยอมทนดูอยู่เฉยๆอย่างแน่นอน
ท่านนักบวชได้โปรดช่วยพวกเราด้วยเถอะ ได้โปรดช่วยพวกเราด้วย สามีของฉันเองก็ติดโรคนี้เหมือนกัน ช่วยสามีของฉันด้วยนะคะ
วางใจได้ศาสนจักรได้ทำการพัฒนายารักษาโรคร้ายอันนี้เรียบร้อยแล้ว ยาศักดิ์สิทธิ์ของเราจะช่วยปัดเป่าโรคร้ายที่เกิดจากพลังของปีศาจได้อย่างแน่นอน
เยี่ยมไปเลย ขอบคุณพระเจ้า พวกเราจะรอดแล้ว
จงถวายร่างกายและวิญญาณของพวกเจ้าให้กับทางศาสนจักร พวกเจ้าจะได้รับพรจากสวรรค์ที่พระองค์ทรงประทานให้ ขอบคุณพระเจ้าขอสาบานว่าจะอุทิศตนให้กับท่านตลอดไปตราบจนลมหายใจสุดท้ายของชีวิตข้า ขอบคุณพระเจ้า พวกมันถึงกับพูดเองเลยว่าโรคระบาดเหล่านี้เป็นฝีมือของแม่มด มันจะไม่บังเอิญเกินไปหน่อยหรอ
ก็นั่นแหละ ถ้าศิลาแห่งพระเจ้าไม่สามารถทำอะไรกับพลังเวทที่แม่มดปล่อยออกมาได้หรอก็ ป่านนี้เมืองเฮอร์เมสทั้งเมืองคงได้กลายเป็นเมืองร้างไปแล้วล่ะ เราพบผู้เสียชีวิตรายแรกนอนตายอยู่ข้างถนน ทั่วทั้งร่างกายของเขาถูกปกคลุมไปด้วยจุดดำๆ ฟันร่วงหลุดออกจากปากจนหมด ผิวหนังมีรอยแตกทั่วทั้งร่างกาย แม้แต่เลือดของเขาก็ยังเปลี่ยนสีไปด้วย
น่ากลัวจริงๆ ได้มาเห็นแม่มดถูกพลังปีศาจกลืนกินจนตายแบบนี้
แต่ว่าผู้เสียชีวิตคนนั้นไม่ใช่ผู้หญิงแต่เป็นชาวเมืองผู้ชาย ซึ่งมาจากเขตทางเหนือ หลังจากนั้นไม่นานเราก็ได้รับข่าวผู้เสียชีวิตที่ตายในสภาพเดียวกันอีกมากมาย และเรายังพบอีกว่าผู้ที่ได้สัมผัสกับคนตายเหล่านั้น ก็เกิดจุดดำๆขึ้นบนร่างกายตัวเองเช่นกัน และไม่ว่าจะทำยังไงก็ลบจุดดำๆพวกนั้นออกไปจากร่างกายไม่ได้ ไม่ว่าจะลองถ่ายเลือดออกมา แต่ก็กลับพบว่าเลือดของพวกเขาก็กลายเป็นสีดำสนิทเหมือนกับหมึกเช่นเดียวกันกับจุดดำๆที่พบ
ผมได้ยินมาว่าพวกผู้ลี้ภัยบางคนเองก็ติดโรคระบาดนี้มาด้วยเหมือนกัน พวกเขายังไม่ได้รับยาศักดิ์สิทธิ์ที่ทางศาสนจักรกล่าวอ้าง ดังนั้นที่นี่ก็เลยมีการระบาดของโรคในวงกว้าง และเจ้าพวกไส้ศึกที่พวกเราจ้างไว้นั้น มันก็เห็นแก่ตัวเกินกว่าจะนำพวกเขากลับไปรักษา จนทำให้ผู้ลี้ภัยที่ติดโรคบางส่วนหลงไปกับเรือที่มุ่งหน้าไปยังตะวันตก อ๋อ พูดถึงเรื่องคนพวกที่ติดโรคจากปีศาจมาน่ะเหรอ ข้าก็แค่ส่งพวกมันขึ้นเรือไปหมดนั่นแหละ ท่านกะจะไล่พวกมันไปให้พ้นๆอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ทำแบบนี้ไม่ดีหรือไง เรื่องนี้ผมเองก็คาดไม่ถึงเหมือนกัน เพราะว่าคิดแต่จะปิดจุดประสงค์ที่แท้จริงขององค์ชายสี่ไม่ให้พวกมันรู้ ก็เลยบอกไปว่าพวกเรารับงานมาจากเบื้องบนอีกที ไส้ศึกพวกนั้นคงจะคิดว่าเบื้องบนที่ผมหมายถึงเป็นพวกชนชั้นสูงของเกคัสเทิล พวกมันก็เลยทำงานโดยคำนึงถึงความปลอดภัยของเมืองหลวงเป็นหลัก แม้ว่าการส่งผู้ลี้ภัยไปยังตะวันตกจะหยุดชะงักไป แต่ผมเชื่อว่าจะต้องมีผู้ลี้ภัยที่ติดโรคหลงไปกับเรือที่ไปก่อนหน้านั้นอย่างแน่นอนครับ ผมอยากให้คุณส่งจดหมายนี้ให้กับองค์ชายสี่โดยเร็ว เพื่อที่เขาจะได้หาวิธีแก้ปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้นได้
ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ฉันเอง เพราะถึงยังไง พ่อค้าแม่ค้าอย่างพวกเรา ก็เป็นคนส่งสารที่รวดเร็วที่สุดในหมู่คนส่งสารอยู่แล้ว อะรู้สึกไม่ค่อยดีเลย เอานี่น้ำดื่มซะหน่อยสิ เก่งมากจ้ะเด็กดีดื่มอีกนิดนึงนะ
คุณครับ ถ้าเป็นผมผมจะไม่ทำอย่างนั้นนะ อย่าไปอยู่ใกล้ๆเธอจะดีกว่า จุดดำๆพวกนั้นลามไปถึงต้นคอของเธอแล้ว ผมคิดว่าเธอคงมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานหรอก ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปพวกเราก็จะตายกันหมด ผมคิดว่าคุณควรให้ความสำคัญกับชีวิตตัวเองจะดีกว่านะ เธอไม่น่าขึ้นเรือนี้มาตั้งแต่แรกเลย ตอนแรกเรือลำนี้ปลอดภัยปราศจากโรคระบาดแท้ๆ กลายเป็นว่าแม้แต่พวกลูกเรือเองก็ยังติดโรคไปด้วยเลย อีกไม่นานพวกเราทุกคนก็คงจะตายกันหมด
แต่ฉันรู้สึกว่าพอเราไปถึงตะวันตกเมื่อไหร่เรื่องมันจะค่อยๆดีขึ้นกว่าตอนนี้
เพ้อเจ้อไม่ว่าเราจะไปที่ไหนมันก็ไม่มีประโยชน์ ลองแหกตามองดูรอบๆนอกเรือดูสิ นี่เราเดินทางมาถึงแม่น้ำสติ๊กแล้วงั้นเหรอ เข้าเขตแดนตะวันตกแล้ว ไม่ การเดินทางของพวกเราครั้งนี้มันจะต้องไม่เปล่าประโยชน์อย่างแน่นอน เพราะที่ตะวันตกนะมีองค์ชายอยู่ไงล่ะ แล้วก็พวกนางด้วย ฟังทางนี้ห้ามใครเข้าออกโดยที่ยังไม่ได้รับอนุญาต ผู้ลี้ภัยจากตะวันออกกำลังจะมาถึงที่ท่าเรือในอีกไม่ช้า ฟังให้ดีๆไอ้พวกบ้าไข่ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายมุ่งเน้นไปที่การช่วยเหลือ
ครั้งนี้ถึงกับต้องเร่งกันขนาดนี้เลยเหรอ
ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน ฉันเพิ่งได้รับข้อความจากทีโอเมื่อวาน ก็เลยยังไม่มีเวลามากพอที่จะเตรียมแผนการรับมือที่ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะ ในตอนนี้ทุกๆอย่างคงต้องหวังให้กับพลังของเธอแล้ว
องค์ชายฉันล้างไม้ล้างมือ และเตรียมพร้อมกระบวนการฆ่าเชื้อเสร็จแล้ว
เอาล่ะถ้างั้นฝากด้วยนะ ลิลลี่
วางใจได้เลย
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ เอาละครับ จบไปแล้วนะครับกับเรื่องปล่อยแม่มดคนนั้นซะ ไว้พรุ่งนี้มาต่อกับเรื่องสัปยุทธทะลุฟ้ากันนะครับ แล้วก็ถ้ามีตอนใหม่อะไรยังไงอีกทีเดี๋ยวรอติดตามกันดูอีกทีนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ